สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่โรงเรียนอะไรลูก
บ้านซาด
บ้านซาดบ้านซาดตำบลอ้าย
ตำบลหลุมเขา
อำเภอ
อำเภอโนนสูง
โนนสูงโคราชบ้านเองครับวันนี้วันที่แปดมกราคมหกแปดเมื่อเช้านี่ ผู้อำนวยการและคุณครูพาเด็กพาพาพวกเราไปไหนลูก
ไปเดิน
รณรงค์เลือกตั้ง เลือกตั้งอายอ้าวลองแนะนำนะมีอะไรเบิ่งเอาลองเราฟังครับอ่า วันนี้ไปไหนมาทำอะไรเอาเตรียมไว้ว่ายังไง อารมณ์ลงเลือกตั้งอ่ะพูดมาลูกอ่ามาเลย
วันนี้ขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกและสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบล วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
รับบัตรสองใบ บัตรสีเขียวเลือกสมาชิก บัตรสีชมพูเลือกนายก
อืม อันนี้ทำอะไรดูจะทำอะไรให้ดูลูก กากบาทอ่ะลองยกสูงๆดูเออเดี๋ยวเดี๋ยวหันอย่าหันตูใส่เออหันกลางๆเอากา เอาทำทำแบบนี้ใช่ไหมลูก คิดคิดเครื่องหมายถูกได้ไหม
ไม่ได้
เอาไม่ได้เนี่ยต้องกากบาทเนี่ย ทำวงกลมได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่ได้ เอ่อกาข้างนอกได้ไหมนอกวงไม่ได้อีกต้องกาข้างใน กากาใหญ่กว่านี้ได้ไหมแต่อยู่ข้างในได้ไหม
ได้
ได้การนิดนึงทั้งหมดได้ไหม ได้โอเคโอ้แสดงว่ามีความรู้ดีนี่ครับประเทศน้อยพากากบาทเนี่ยถูกต้องต้องกาแบบนี้เด้อครับเนี่ยตั้งนี้ครับโอ้เยี่ยมเลยครับอันนี้เอ้นายชื่อนางชื่ออะไรลูกชื่อเรียน ชื่ออะไรนะ
ปังปอน
ปังปอน
น้ำหนิม
หนุ่มหนิม
ข้าวตัง
เข้าตัง
บิ๊กซีครับ
บิ๊กซีโอ้ยของแท้เลย
เปียโน
เปียโนพวกเรา พวกเราได้บอกพ่อบอกแม่ยังลูกวันอาทิตย์นี่นะวันนี้วันที่แปดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบเอ้ยวันที่อะไรเงี้ย
สิบเอ็ด
หรือกี่วันเนี่ยสามวันแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสามวันวันอาทิตย์วันนี้วันพุธวันอะไรเงี้ย
พฤหัส
พฤหัสครูก็ลืมเว้ย ได้บอกพ่อแม่แม่ยังลูก
บอกแล้วครับ
บอกแล้วเนี่ย บอกช่วงเวลาไหนช่วงเวลาไหนรู้ไหมจังโมงถึงจังโมง
แปดโมงครึ่ง
ถึง
ถึงสิบ สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเอาปากกาไปได้ไหมหรือเอาอะไรไป
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนอย่างเดียวเนาะปากกาต้องเอาไปไหม ไปกานี่ไงก็ต้องกาไปนี่ต้องเตรียมปากกาไปไหมลูก ไม่ต้องเขามีปากกาให้เนาะลูกเนาะ อายุยังเรานี่กาได้ยังเนี่ย
ยัง
ยังพ่อแม่เราอายุถึงเลยเนาะ ถึงเท่าไหร่รู้ไหมนี่
แปด
โอ้เก่งมากเลยสิบแปดปีใช่ไหมลูกเพราะนั้นเอ่อก็เชิญชวนพี่น้องมันเองอ่ะพูดเป็นภาษาพูดเด้ออ่ะเชิญชวน ใครก็ได้อ่ะเชิญชวน
เชิญชวนพ่อแม่บ้านเอง
เออ
ไปเลือกตั้ง
อืม
นายก
อืม
และสมาชิกอบต.หลุมเขา บ้านซาด
นี่ <laughs> ของแท้เว้ย อ่าเลือกตั้งทั่วทั้งประเทศลูก แต่มันพร้อมกัน แต่เราอยู่ตำบลบ้านอ่าลุ่มเขาเนาะครับก็บ้านทรายก็มาเลือกอยู่ในประชาคมนี่มั้งเนาะครับ สวัสดีเอ้ยโอ้ยคนหล่อเลยเฮ้ยหนึ่งสองสามสวัสดีครับ ขอบใจมากนักเรียนครับฮู้ฮู้